สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำน้ำยาเห็ดนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยใช้เป็นเห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มทองแล้วก็จะใส่ลูกชิ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าคนขายเนาะ ที่พี่อ้อยสั่งมานะคะเขาบอกว่าเป็นเห็ดตุ๋นนะคะ ก็ลองชิมดูแล้วนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ลองมาอุ่นชิมดูก่อนเนาะก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนาะ ตรงนี้พี่อ้อยใช้เห็ดเข็มทอง1ห่อนะคะ เห็ดเข็มทอง1ห่อแล้วก็กะทิ1กล่อง นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเนาะ ก็ เครื่องปรุงทั้งหมดที่พี่อ้อยใช้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ลงไปที่ตรง ใต้คลิปนะคะ ว่าพี่อ้อยใส่อะไรบ้างเนาะส่วนรสชาตินะคะก็ ปรุงเองนะคะ ตามชอบเลยนะคะ บ้านใครบ้าน <laughs> บ้านเราบ้านเธอบ้านน้องนะคะ จะทานไม่เหมือนกันนะคะ จะทานไม่เหมือนกันแล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ พี่อ้อยจะไม่ได้ไปบอกว่า อันนี้ต้องใส่เท่านี้ อันนี้ต้องใส่เท่านี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว บางที ในบางอย่างพี่อ้อยใส่พี่อ้อยชอบ นะคะ แต่อีกหลายๆบ้านอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำยาเจนะคะ น้ำยาเจเนาะ ก็คนทานมังทานเจก็จะทานได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งสองคน นะคะ ทั้งสองประเภทเลยเนาะ ก็ตัวขนมจีนนะคะ พี่อ้อยก็ซื้อเป็นเส้นแห้งไว้เนาะ ก็ต้มเองนะคะ นำมาต้มเองก็เดี๋ยวมาใส่จานนะคะ มาราดขนมจีนกันดูเนาะ ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนมจีนนะคะ ที่พี่อ้อยบอกเนาะ ต้มเอาไว้แล้วนะคะ ก็ พี่อ้อยจะทานเป็นเห็ด ตุ๋นแล้วกัน ลูกชิ้นเอาไว้ให้ลูก ทานลูกเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวจะบอกอ้าวเอาไว้ให้ลูกแล้วตักมาทำไมก็ทานลูกเดียวพอนะคะ พี่อ้อยว่าเห็ดตุ๋นก็อร่อยนะคะ แต่ว่าลูกพี่อ้อยเขายังไม่เคยทานนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะทานไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยหยิบผักก่อนนะ ผักที่พี่อ้อยจะใช้นะคะ พี่อ้อยก็ เอามือหยิบเลยนะคะ ถั่วพูนะคะ วันนี้ใบแมงลักไม่มีนะคะ แล้วก็มะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกพี่อ้อยจะมีทั้งลวกแล้วก็ไม่ลวกนะคะ ก็อย่างไม่ลวกก็อยู่ในกล่องเนาะเดี๋ยวเวลาทานก็ยกไปตั้งที่โต๊ะ ตัวมะระขี้นกต้องทานเยอะหน่อยเพราะว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือด นะคะพี่อ้อยเป็นเบาหวานเนาะ เสร็จแล้วนะคะประมาณนี้เลย มาทานด้วยกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาเห็ดเข็มทอง นะคะหอมๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์ ใต้คลิปนะคะทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะหลานชายตอนนี้มีช่องมีคลิปใหม่นะคะพี่อ้อยเอาวางไว้ใต้ช่องพี่อ้อยแล้วเนาะค่ะก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนนะคะไปติดตามหลานชายพี่อ้อยนะกลับมาบอกพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยก็จะกลับไปขอบคุณให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ